มึงเช็คมาดิ
วันนี้นี่เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยเทล
เออเนี่ย5 วิก็เริ่มนัวเลย
เจอใคร
เราเจอเดมอนเฮดปะ
ไอ้เหี้ยดีวีก็ดีของจริงนะกูบอก
เทลไป คุยนัวเลยอะไรมันไม่รู้น่ะ
ฮะนัวเหรอ
เออมันห้าแก๊งอ่ะ มันนัวไปเลยเพื่อน
สรุปนัวไม่นัว
นัวนัวนัว
นัวแล้วมันต้องเข้าสิจะเข้าทำไม
เราก็ไม่ต้องเข้าไง พี่หมูดูมันมืออย่างกุยโอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนี้มึนอันนี้มึนนะเขาตีกันได้อยู่แล้วแล้วเราออกขวามาเลยก็ได้เพื่อน
แต่เราจะโดนซ้อนตอนนี้เนี่ย
ไดมอนเฮดมันรอดึงเชียร์กับเราอยู่เนี่ย เหมือนแก๊งเรามันไปอยู่ตรงไดมอนเฮดเล่นให้นะ บอกพี่หมูเข้าวอร์ดิพี่หมูทำอะไรอ่ะ
ไอหมูโคตรมงอ่ะ หมูมง
ไอคิว200จัด
เพื่อน79ชนะไฟว่ะ
ชนะเหรอสรุปชนะเหรอ
ชนะ
กูบอกแล้ว79ของจริงไอ้เหี้ย
โดนกักเต็มหลังไฟเลย
แล้วทำไม
ใช่เหรอไดมอนเฮดไหมอ่ะ
มันชุบอลไดมอนเฮดชุบอ
ทำไมชุบอตายหาแล้วยังเกิดปะ
แล้วไม่ได้ชุบอ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมมันวงชุบอมันแคบจังวะมันเกิดแค่3คนเอง
ใช่ใช่เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว
เหี้ยตอนนั้นมิ่งชุบเกิดอย่างไกลเลย
อุ้ยอะไรอะไร
แล้วเพื่อนเราเล่นแล้วเพื่อนเราเล่นแล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรียกอะไรไม่เรียกอะไรไม่เรียก
แก้ให้มันไกลจัดเลย
โว้แบลลี่ตาย
โหลพี่เพื่อนตายตรงกลางช่วยเพื่อนหน่อยคนนึงเพื่อนตายตรงกลาง
เออ
ผมพี่มาช่วยเพื่อนก็ได้พี่
โอ้ชมพูแป๊ดเลยว่ะเพื่อนแต่มันชุบ
เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลย
มันเกิดนิดเดียวเองนะ
เอ้ยเหมือนจะพาไม่ตรงว่ะ
เดียว79นะ
เฮ้ยสวยเดี๋ยว
คนเดียวเหลือ2คนเหลือ2คนข้างร้านข้างร้านที่หมดแล้ว
เหลือสองคน โอ้ยแม่งหม่ำหม่ำว่ะมันหม่ำมันก๊อปมันหม่ำหม่ำมันเป็นอยู่เนี่ยเพื่อนศพกระจายเต็มเลย
พูดทำไมล่ะ
บอยเลย
ช่วยพี่เทลหน่อยช่วยพี่เทลหน่อย ไอ้ดีเอ็มเอชชุบ ข้างๆไอ้เนี่ยงัดบ้านเลย ไปไกลนะ
เอ้ยเขาชุบข้างบนนะเพื่อนเดี๋ยวกูตีลงไม้น่ะ ไม่ลงว่ะ อ๋อเหลือกี่คนอ่ะเหลือแค่นี้ใช่ปะ
ไม่เหลืออีกพี่เขาชุบอยู่ข้างปั๊มเนี่ย วันละ2คน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาชุบเพื่อนพี่ตรงปั๊ม
เอาละตละ เฮ้ยตรงปั๊มตรงปั๊มชุบเยอะเพื่อนตรงปั๊มชุบเยอะกลับมาเล่นตรงปั๊มกลับมาเล่นตรงปั๊ม เพื่อน
หมดแล้ว อย่างนี้ก็แชมป์นี่เพื่อนเราอย่างนี้เราก็แชมป์นี่เพื่อน
9 4กับดับเบิลเฮดเนี่ย79กลืนเนี่ยหน้าคุก
เพื่อน
เหลือ2เหลือ3คนชุบอยู่อีกคนนึง คนยัดกับพี่เดียวหน่อยดิ
อุ้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็น
เราอันนี้แล้วพี่เริ่มได้แล้วเปลี่ยนมีดเลยก็ได้พี่สวย ชุบอีก
เฮ้ยพี่สอดจอตาย ไปชูพี่สอดจอเนี่ย ไปถอยได้นะเพื่อนเหนียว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  ตรงนี้โซนรีเบกกับสีมัวเล่นงั้นปล่อยเขาไอ้นี่เลยเราแค่กันไม่ให้ไดมอนด์เฮดชุบอะ ใจเย็นนะเพื่อน
พี่เขาใส่ยับเลยพี่
เฮ้ยเอารีเบกดิ ทีมมันน่ะ ทีมนี้ทีม
คุยกันคุยกันอย่าเล่นเยอะ
เล่นเลยเล่นเลย เน้นมีดเน้นมีดเน้นมีดเพื่อนเน้นมีดเน้นมีด เขาชุบกันไหม
ชุบคนหนึ่งชุบสองชุบสองกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
ทีมให้หน่อยพี่สาวจ้าเดี๋ยวเราไปนึงเราลุกกัน สวยพี่ ให้คุยกันนะคุยกันนะ ต้องแบร์สองคนเลยว่ะยัดเลยยัดเลย
ชุบ
ตาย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  เฮ้ยไอเหนียวชุบชุบชุบแบร์พี่สาวจ้า
ฮัลโหล 79นี่แปลว่าอะไรเหรอครับ
7 9
69ครับ
อ๋อคล้ายๆ
เฮ้ยมาชุบอันนี้
ใช่ไหม
แต่ใหญ่กว่า
คืออะไรฮะ
อะไรอ่ะไอ้บู
อันนั้นไม่ได้ใหญ่นั่น
เมื่อของกูเลย79อ่ะ
รู้ว่า79แปลว่าอะไร
อุ้ย
เทลเท่าไหร่นะเทล
กู79ว่าไง
เทลของ
เรียกกูดิเทล79ใช่เหรอ79ชนะไฟแรกเหรอ
เที่ยวไปร้านไหนต่อเร็ว
เทล39
อันนี้หมดลูปยังเพื่อน อ๋อดี79ชนะแต่มันฮีทว่ะ
รออะไรอ่ะ แบบถ้าแบบว่าไม่ยื้ออ่ะแบบหมดอ่ะหมดแบบหมดเลยอ่ะ
เปลี่ยนมีดได้เลยเพื่อนแม่งไม้มาเต็มหัวเลย
ไอ้ดอกครับ
เต็มกระบาลกูอ่ะสัตว์
ไม่กูลื้อให้ไหมเพื่อนกูลื้อให้ไหม
หรืออะไรเพื่อนมึงตีไม่ชุบเลยเหี้ยเหนียวไม่แปลกมึงจะหรือ
กูเอาหมดนะเพื่อน
หรือว่าอย่างที่เทลพูดจริงว่ามันคลิกซ้ายอย่างเดียวนะ
ใคร
ไอตัวเนี้ยไอเหนียวอะ
เออมันคลิกอย่างเดียวมันมีไฮไลท์เหวี่ยงอะไรที่ไหนมันคลิกเว้ย ไม่79ไฟมันตึงอยู่คนดู
ตอบเลขแล้วเพื่อน
กูว่า
เราเจอดีเพชรใช่ปะ
เจอดีเฮดเล่นรีเฟก
กูว่า
เทลไอเรื่องจริงว่าพี่ได้ข่าวมันถ้าเราได้แชมป์20 20เองถือรถเหรอ
เอามาเนี่ย
ไม่รู้อะใครถืออะ
เขาบอกจากผลงานอะ
อ่ะถ้ากูถือ
ไอ้เหี้ยเทียวไม่น่าได้ถือ
อ่ะแล้วถ้ากูถือเหมาะสมไหม
หมอก็ขับในเมืองอะ
ไม่ได้แค่ล้อเพื่อนมึงได้แค่ล้อ
กูพูดตรงๆนะที่วัดอะ ก็อย่างที่พี่หลงอุ้มอะเขาอุ้มมันคือเคสล่อไว้ในเมืองอะความจริงอะเคสเอ๋อมันต้องอยู่นอกเมือง
ไม่กูเอากูพูดตรงๆนะเว้ย
มึงยื้อได้นานอะถูกไหมล่ะ
คือกูเล่นแบบเล่นแบบมีสีสันเข้าใจปะกูไม่ได้กะเอาเออว่ากูเล่นเหินแบบ เอาสีสันน่ะ
มึงยื้อได้นานไหม
โชว์ความสร้างสรรค์ของการเกมดีอ่ะ
ทำให้เพื่อนนอกเมืองอุ้มได้สบาย
ผมว่าผมเอาอะไรที20ปกติ
20เดี๋ยวแชมป์อ่ะ
โอเคครับผม ที20มันลดพี่หลงเลยใช่ป่ะ
โอเคงั้น
แต่เขาบอกว่าขออย่างเดียวได้ไหม
ขออะไร
อย่าขายได้ไหมถ้าได้ไปที่20
รถแก๊งไม่เคยขายครับ
ทำไมมันโดนง่ายจังวะ
สวัสดีครับลาบูบู
ครับ ครับดารา
โดน
จะมีไฟพี่เห็น
โดนอุ้มแล้วเถอะ
ไม่อันนี้กูมาสอบถามมันเวลาได้20 20ชนะกูขอลดได้ไหม
เอาไปทำเพื่อ
เอาไปที20กูจะขับอุ้ม
มันได้คันเดียว
เออไง กูขอลดได้ไหม
ไม่ได้หรอก
งั้นใครอยู่ที่ใคร
ไม่รู้กูไม่รู้กันให้แก๊งโหวตครับว่าเขาได้ใครครับ
เมื่อกี้ไปถามมามีแต่คนบอกกูเต็มเลย
เออก็เอามือ
แบบกูน่าจะเป็นตัวอุ้มได้อยู่นะ
ไปถามมาก็ที่แก๊งอยู่ไม่ครบ
อะไรวะส่อง stream ไอ้บีมเต้นไอ้เหี้ยบีมทำไอ้เหี้ยอะไรวะ มันเต้นทำไมวะ
อะไรโอ้
ในแดนเขียวนะในแดนเขียว
อันนี้คือเอาบอมนะ
มันสกอตคุยไม่ให้ไอ้บีมโดนใบบ้านแล้วให้มันเต้นอ่ะกูเห็นพี่กุลขับนะอันดับเลขอะไรนะบ้าน
เลขสองเลขสอง
สองเลขสองระดับเลขสอง
จริงเลยไหมคือรอบนี้ผมแบบใส่สุดเลยแหละ
มันทำไอ้เหี้ยแหละ
มายืนตามบ้านเลยมายืนตามบ้านเหมือนเดิมมา
เต้นปลดไว้ครับเต็ม
มาทำอะไรอ่ะ
กูอยู่ไหนวะ
ขวามือนะขวามือลุงแบน
โอ้หน้าขาวหน่อยน้องพี่โอ้ได้พี่ผมเอาแป้ง
ไอ้เหี้ยแชทไม่ได้
รีบมาแล้วเพื่อน ขอเยอะจัด
อะไรกันเดี๋ยวมาเอาแป้งครับ
พี่จีพีดี
มันสาม
จออยู่บ้านสามครับพี่จอ บับบอกพี่จอด้วย
มันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่มา
รอเลยพี่กุล ไม่พี่กุลพี่บอยเขาบอกแล้วคุยได้เว้ย ตอนนั้นมันใช้อารมณ์คุยกันเนี่ย เฮ้ยไรนี่ใครเนี่ย
เด็กทารกที่ไหนวะ
อะไรอ่ะ เอ้ยแก๊งเรามีเด็กทารกด้วยเหรอโอ้
มาแล้วผมไปเอาแป้ง
เด็กกับแม่ที่ไหนเนี่ย
มาอย่างดังอะ
มีเต้นปลดไปด้วยเหรอเทว
ได้ไปเลย
จะเป็นได้เลยดิเด็กศูนย์หก
มาระดับไหนเร็วมาระดับไหนเร็วเขาเยอะมากเลย
ไฟ
เดี๋ยวไอ้บีมเต้นเดี๋ยวไอ้บีมเต้น
ศิลาเข้ากรุ๊ป
เออกูดูอยู่
ดีเอาอย่างเงี้ยอ่ะนี่นะแป้ง คือเต็มหน้าคือเต็มหน้าเลยถูกไหม
มันทำอะไร
อะไรโอ้บีม
ป้าศิลา
ถูกไปเที่ยวเลย
เอ้าเหี้ย
เที่ยว
ได้แต่เข้ามา
แป้ง
เที่ยวเจ๊ก
แบกขีด
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอะไร
ธนาคารอ่ะ
ไปเลยครับ
ครับเพื่อนเลย
ไฟแล้ว
ไม่มีใครเขาด่าหรอก
อันนี้คือแบบ
เอากูพูดไปประเด็นแบบ
ฮะ
ผมมันบังอ่ะ
นี่โห
หน้าขาวแล้วพี่เทวหน้าขาวแล้วหน้าขาวแล้วดูนะ
ธนาคารไหนเพื่อน
โอ้ย
รถ
อามาว่ะ
นี่นะอันนี้นี่ผ่านไหมพี่พลอยอาผ่านไหม
กูดูมันเต้นนะ
อะไรโอ๊ยดูไอเทียวมันบอกให้ถอดเสื้อคืออะไรไม่ถอดไม่ได้ครับเดี๋ยวบินครับ บูทลมโอซีอะไรนี่ไม่ใช่ละ
เมื่อวานวันเกิดน้องจุ๊บซุกซนอวยพรวันเกิดบอกรักให้น้องหน่อยงับ
โดนไปแล้ว
น้องจุ๊บซุกซนนะครับขอบคุณนี่อะไรมันไปเกิดมัน พี่ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้น้องเอาเงิน donate มาให้พี่ทุกวันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับพี่ชอบมากเลยขอบคุณครับผม
มา
พี่ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้น้องร่ำร่ำรวยๆครับขอบคุณครับ สาธุนะน้อง
3 2 1
เฮ้ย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 
ดูมันเลือกเพลงดิ
มายังอ่ะ
จบแล้วจบแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
กอย่าเลยดูเรื่องโม อันนี้คือรอบเอาจริงนะอันนี้คือรอบเอาจริงนะ
รอบเอาจริง ไอ้เหี้ยแล้วใครเลือกเพลงให้มันไว้สัตว์
นี่นี่คลิปนี้เลยผมเนี่ยเหมือนในคลิปเป๊ะ
ไอ้เหี้ยยังเหมือนอะ
ไอ้9ลาย9ลาย9ซ้อม15 15
ฮัลโหลมีแค่นี้เหรอเพื่อน
พี่หลอดก็ลา
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยยังเหมือนอะ
ใช่พี่หลอดลา
ลา
อะพองมายัง
เขาเท่า
พี่เทลนี้เรามาแรงด้วยซิปริดด็อปด็อป
ดูมาเต้นอะ
ถึงมีเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เชี่ย
เอ้ยบุดดิ้ง
ว่าไงครับ
คือแข่ง20-20ใช่ไหมมันมีรถเป็นรางวัลบุดดิ้งคิดว่าใครเหมาะอ่ะรถที่สุดอ่ะ
เราอยู่แล้ว พวกกาก
ไม่ใช่ คือมันมีหนึ่งคันในมันให้หนึ่งคันในเป็นรางวัลคนแชมเปี้ยนไง พุดดิ้งคิดว่าใครควรได้ขับในแก๊งอ่ะ
พุดดิ้งไง
โอ้ ไปไปไป
คืออะไร เทลพูดดี
เอาเอ้ยเพื่อนมึงว่ากูอ่ะพุดดิ้งใครขับรถตึงกันวะเอาแบบสาระ
พุดดิ้งพุดดิ้ง
นี่แบบ
เราไหมเราไหม
นะ พี่ว่าเองในเมืองในเมืองเอง
นั่นไงของครับ
ในเมืองคือพี่เทลเหรอ
ลายน้ำลายน้ำ
ลายอะไร
น่าจะมีเรือให้มันขับอ่ะกูว่า
น่าจะมีเรือพี่เทลขับ
แบดเดย์